สวัสดีครับ วันนี้เราชาว อาร์ ซี บูรพานะครับ วันนี้นะฮะ เราได้มาอยู่กับเจ้าโดรน PhanTom สาม สี่ เค รุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของอ่า PhanTom สาม PhanTom สาม นั่นเองครับผมนะฮะ ตัวนี้ลักษณะเด่นนะฮะ เป็นโดรนที่ราคาประหยัดนะครับ ราคาจะ drop ลงมาจาก PhanTom สาม Professional นะครับ แต่ตัวนี้นะฮะ ราคา drop ลงมาแต่คุณภาพกล้องที่สูงกว่านะฮะ ที่เป็นระดับ สี่ เค นี่คือสามารถถ่ายทำภาพยนตร์หนังได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปประกอบอาชีพต่างๆ เกี่ยวกับงานภาพนะฮะ นะครับ ก็เหมาะสมมากๆนะครับในรุ่นนี้นะฮะ DJI PhanTom สาม สี่ เค นะฮะ รูปทรงแบบนี้นะครับอ่าผมเองนะฮะ มีไว้ใช้หนึ่งลำนะครับ รักเหมือนลูกเลยฮะ รักมากกว่าเมียอีกนะครับ นี่นะฮะ หน้าตารีโมทนะครับ จะมีเสาสัญญาณสองเสานะฮะ ทำงานด้วยระบบปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เชื่อมต่อแอปมือถือเรานะฮะ นะครับ หน้าที่หลักของ PhanTom สาม ก็คือนะ บินล็อกความสูง บินอยู่กับที่ได้ บิน อ่า แบตเตอรี่หมดบินกลับเอง หลุดสัญญาณบินกลับที่เดิม ลงจอดที่เดิมนะฮะ ในอ่า เป็นระดับมือโปรนะครับ สร้างผลงานมาแล้วมากมายนะ อ่า ตระกูล ดี เจ ไอ ค่ายดังระดับโลกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เรามีราคาพิเศษกันนะฮะ ราคาพิเศษเซลล์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในรุ่นนี้นะครับ นะในกล่องก็จะบอกอ่าคุณสมบัติของโดรนรุ่นนี้นะครับ นี่นี่รูปโฉมกล่องนะครับ สวยมากๆครับท่านผู้ชมครับ ตัวจริงยิ่งสวยนะฮะนะครับ ตัวนี้ระบบค่อนข้างเยอะมาก ซอฟต์วงซอฟต์แวร์ทำอ่าเกี่ยวกับการบินที่ง่ายขึ้นนะ ทำซอฟทำ waypoint อ่า ตั้งพิกัดบิน บินไปจุดบินไปจุดต่างๆ แล้วก็กลับมาได้เองนะฮะ ทำ waypoint ทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ ส่วนอ่าผู้เล่นนะครับที่สนใจก็ก็ก็จะต้องศึกษาข้อมูลให้มากๆนะฮะในการใช้งานนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อในการใช้อ่าแอปมือถือกันนะครับ ครับผมนะครับ ตอนนี้เราได้ติดตั้งมือถือเข้าไปที่ตัวจับจอตรงนี้นะฮะ นะครับ จากนั้นให้เราเปิดสวิตช์กดปุ่มที่ด้านหลังครับ เปิดแบตเตอรี่นะฮะ เพื่อให้โดรนทำงานก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วอีกครั้งนึงกดแช่ไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ ครับผม ตอนนี้โดรนก็ทำการรันแล้วก็จะ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi เข้ามานะครับ นะฮะ จากนั้นเราเปิดรีโมทนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ กดหนึ่งครั้ง แล้วกดแช่หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วกดแช่หนึ่งครั้ง ครับผม แบบนี้นะครับ ตัวรีโมทนี้ก็จะบอกเราสถานะแบตเตอรี่กันด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือเหลืออยู่ประมาณอ่าสามสามขีดนะ เกือบเต็มนะฮะ ครับอ่าแบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็จะมีบอกนี่นะฮะ แบตเต็มเหมือนกันนะครับ เวลาเราโยกเป็นระบบสามแกนนะเราโยกนะ เราโยกโดรนนะฮะแต่กล้องยังตรงขนาดกับพื้นอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ ครับผม อันนี้คือเรียกระบบ gimbal สามแกนนะครับอ่าท่านผู้ชมที่อ่า อาจจะไม่เข้าใจนะระบบตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าแอปกันนะครับ เราเข้าไปที่อ่า ตั้งค่าก่อนนะครับ ไปตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เลือก Phantom นะครับ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เข้าไปที่แอปของ ดี เจ ไอ Go นะฮะ แอป ดี เจ ไอ Go เข้าไปนะครับ สคริปต์ Phantom สาม สี่ เค ครับโปรแกรม นะครับ จากนั้นกดตกลง Beginner นะ Beginner Mode โอเค นะฮะตอนนี้นะครับก็จะเห็นผมในภาพนะฮะ ภาพคมมากๆนะครับในตอนนี้เราถ่ายทำมันในห้องนะฮะซึ่ง จี พี เอส จะจะไม่จับนะครับตอนนี้ขึ้นเตือนว่าไม่มี จี พี เอส นะครับ เราก็จะดูโปรแกรมต่างๆนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เราอ่า ไม่ได้เปิดระบบอ่า จี พี เอส ไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดไว้ก่อนนะ นี่นะฮะก็เป็นภาพของโดรน ดี เจ ไอ นะครับ เมนูนี้ก็จะบอกอ่าสถานะต่างๆนะครับเรื่องสัญญาณรีโมทนะฮะสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็แบตเตอรี่ของตัว โดรนนะฮะแล้วก็ อ่า ว่าจับดาวเทียมได้กี่ดวงนะฮะ นี้นะฮะ สามารถตั้งค่ากล้องต่างๆได้นะครับ ครับผม ก็จะตั้งระระดับ อ่าในตั้งค่ากล้องการผ่านภาพวิดีโอและภาพนิ่งนะครับ เมนู เราสามารถสั่งงานผ่านทัชสกรีนหน้าจอได้เลยนะครับตรงนี้โหมด ขึ้นอัตโนมัติ ลงอัตโนมัตินะฮะ ก็จะบอกค่าต่างๆนะความสูงว่าเราอยู่ความสูงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ นะ ส่วนละเอียดด้านโปรแกรมมาท่านผู้ชมต้องศึกษาเอานะครับนะฮะ ก็โปรแกรมไม่ต่างจากตัว PhanTom ทรี ตัว Professional นะฮะโปรแกรมก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเราจะมาทำการบินโชว์นะฮะในโหมด จี พี เอส แล้วก็โหมดบิน ลงจอดอัตโนมัตินะครับแล้วก็บินกลับบ้านเองนะฮะในการปิดรีโมทในการอ่าเมื่อเราหยุดหลุดสัญญาณอะไรมาเนี่ยก็จะกลับมาเองนะครับ โอเคครับผม